คุณเคยอยู่ในห้องว่างๆคนเดียว แล้วรู้สึกเหมือนมีใครอยู่ตรงมุมห้องไหมคะ คืนนี้เรามีเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่ย้ายเข้ามาอยู่ห้องเช่าเพียงลำพัง เธอไม่เคยกลัวผี แต่เมื่อเวลาตีสองของทุกคืนมาถึง เธอจะได้ยินเสียงหายใจที่ไม่ใช่ของเธอเอง นี่คือ คืนนี้มีเรื่องเล่า ฉันชื่อฝ้ายค่ะ อายุ ยี่สิบหก ย้ายเข้ามาอยู่ห้องเช่าแถวนนทบุรีเมื่อต้นปี เหตุผลไม่มีอะไรซับซ้อน แค่เบื่อหอพักเก่าๆ ที่คนเยอะ อยากอยู่เงียบๆคนเดียว ทำงานอิสระใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ห้องนี้เป็นห้องเปล่า ไม่มีเฟอร์นิเจอร์เลย แต่เจ้าของหอบอกว่าเพิ่งทำความสะอาดใหม่ ฉันรู้สึกได้ตั้งแต่เข้ามาว่ามันเงียบเกินไป ไม่ใช่แค่ไม่มีเสียง แต่เป็นความเงียบที่เหมือนมีอะไรขาดหาย แต่ฉันก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะเหนื่อยกับการขนของทั้งวัน คืนแรกผ่านไปไม่มีอะไร คืนที่สอง ตอนเวลาประมาณตีสอง ฉันตื่นขึ้นมากลางดึก รู้สึกว่าห้องมันเย็นผิดปกติ ทั้งที่หน้าต่างก็ปิดสนิท แล้วฉันได้ยินเสียงค่ะ เสียงหายใจแผ่วๆ อยู่ในห้องเดียวกับฉัน มันไม่ใช่เสียงหายใจของฉันแน่ๆ เพราะมันอยู่คนละจังหวะ ฉันพยายามฟังให้ชัด เสียงนั้นอยู่ตรงมุมห้องฝั่งซ้าย เป็นเสียงหายใจแผ่วมาก เหมือนคนเหนื่อยหรือป่วย ฉันเปิดไฟทันที แต่ไม่มีใครอยู่ ฉันคิดว่าอาจจะเป็นความเครียดหรือฝันไป แต่คืนต่อๆมา เสียงนั้นก็มาทุกคืน ทุกครั้งตรงเวลาเดิม ตีสองเป๊ะ บางคืนเสียงนั้นเข้าใกล้มากขึ้น จากมุมห้องมันเหมือนเคลื่อนมาข้างเตียง ฉันลองเอาโทรศัพท์เปิดอัดเสียงไว้ แล้วฟังตอนเช้า เสียงนั้นอยู่จริงๆค่ะ เป็นเสียงหายใจที่ไม่ใช่ของฉัน ฉันเอาไปให้เพื่อนฟัง ไม่มีใครกล้าฟังจนจบ มีคนหนึ่งพูดว่า เหมือนมันพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีเสียงพูดออกมา ฉันเริ่มนอนไม่ได้ ตื่นทุกตีสอง และรู้สึกเหมือนมันใกล้เข้ามาทุกคืน จนคืนหนึ่ง ฉันฝัน ในฝัน ฉันนอนอยู่ในห้องตามปกติ แต่ฉันลืมตาขึ้นมา แล้วเห็นเงาอยู่ข้างเตียง มันเป็นเงาคน แต่ไม่ชัดเจนเลย เงานั้นก้มหน้าตลอดเวลา และส่งเสียงหายใจดังขึ้น ฮือ ฮือ ฉันร้องไห้ในฝัน และสะดุ้งตื่นมาพร้อมน้ำตาจริงๆ คืนนั้นฉันไม่กล้านอนอีกเลย ฉันไปขอเจ้าของหอเปลี่ยนห้อง แต่เขาเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วถามว่า คุณได้ยินเสียงใช่ไหม ฉันไม่ตอบ แต่เขาเล่าให้ฟังว่า ห้องนี้เคยมีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ เธอเป็นฟรีแลนซ์เหมือนฉัน แต่ไม่ค่อยออกไปไหน วันหนึ่ง เธอเสียชีวิตในห้อง ด้วยโรคหอบเฉียบพลันตอนกลางดึก ไม่มีใครรู้ จนร่างเริ่มส่งกลิ่น มีคนมาพบหลังจากเธอตายไปแล้วหลายวัน แล้วเวลาที่คาดว่าเธอจากไป คือตีสอง ตั้งแต่นั้นไม่มีใครอยู่ได้นาน เพราะมักได้ยินเสียงหายใจเฮือกสุดท้าย หลังจากนั้นฉันย้ายออกทันที แต่ทุกๆคืน เวลาใกล้ตีสอง ฉันยังคงสะดุ้งตื่น เหมือนมีใครมองอยู่จากมุมห้อง แม้ตอนนี้ฉันจะไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้วก็ตาม คุณเคยรู้สึกไหมคะ ว่ามีใครอยู่ด้วยในห้อง ทั้งที่คุณอยู่คนเดียว นี่คือ คืนนี้มีเรื่องเล่า ถ้าคุณชอบเรื่องหลอนๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตาม เพราะในทุกค่ำคืน เราจะมาเล่าอะไรบางอย่างให้คุณฟัง